ว ไอเดียอะไรนี่ โอ้ย โอ้ไอเดีย อื้อหือ สุดยอดมากความคิดใครนี่ สวยงามมาก อุ้ยปลูก เอ่อ ต้นหอม ต้นหอมเอ่อบนฟ้า <laughs> ต้นหอมบนฟ้า อุ้ย ผู้ใดคือเข้าใจเฮ็ดแท้นี่เฮ้อ เจ้าบ่ ว้าเจ้าคือมาหาไอเดียเฮ็ดไปพาหมู่เฮ็ดไปแท้บัดนี้ โอ
เจาะก้นอยู่บ่พ้อนี่
ยสุดยอด สุดยอด เพิ่นสิเปิดออกบ่จัก ว้าว เดี๋ยวทำตาม เดี๋ยวทำตาม โอ้โห ไอเดียดีมาก อู้สุดยอด สุดยอด
แปดขวด
เยี่ยมไหมเจ๊
เยี่ยมจ้ะ
เยี่ยมจ้ะ โอ้โห สุดยอด นี่นี่นี่ อันนี้สวย อันนี้สวยมาก อันนี้โอ้ย เขาเรียกว่าต้นหอม ต้นหอมเอ่อ เขาเรียกว่าต้นหอมเหนือดินประมาณนี้หรือเปล่า โอ้ย งาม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  <laughs> ดูค่ะเพื่อนจ๋า
เอาไปให้กล้วยบดที่
ใคร ใครอยากทำแบบนี้ไอเดียดีๆนะคะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็น เอ่อ ขวด ขวดพลาสติกที่เรา เอ่อ กินน้ำหวานเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาตัด เอามาตัดครึ่ง เอามาตัดครึ่งก็เอามาปลูกเลยค่ะ อันนี้อยู่ข้างบ้าน ข้างบ้าน ข้างบ้าน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ ข้างบ้าน ข้างบ้าน อุ้ย สวยมาก สวยมาก สุดยอดเลยค่ะ ไอเดียนี้นะคะ ใครอยากทำทำตามได้เลยนะคะ ไอเดียสุดยอดค่ะ ความคิดดีมาก ความคิดสร้างสรรค์ อุ้ย งาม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  โอ้ สวยงามอลังการ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ ขวดน้ำพลาสติกที่เรา เนี่ย ที่เรา ที่เรา เอ่อ กินน้ำเสร็จแล้วเราก็เอามา เอ่อ หั่นครึ่งนะคะ หั่นครึ่ง โอ้โห สุดยอดมากเลยไอเดียของพี่ เอ่อ ของพี่ชายเขานะคะ โอ้ สุดยอดนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ไอเดียสุดยอดมาก เดี๋ยวทำตาม เขาเรียกแบบนี้ พื้นที่ พื้นที่เล็กๆก็ทำได้ค่ะ ถ้าพื้นที่ใหญ่ๆเราก็ปลูกลงดินไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นที่เล็กๆนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ไอเดียนี้ ถ่ายทำให้ดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ โอ้ยไม่รู้เสียงอะไรดังปืดปาดปืดปาด <laughs> โอ้ เนี่ยเสียงรบกวนขอโทษขออภัยนะคะ โอ้โห ไอเดียดีมากๆสำหรับต้นหอม เนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนจ๋า เดี๋ยวเจ๊สดใสจะไปทำที่บ้านดูค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ